ใบส้มนี่เจ้าเจ้าอาบผู้เดียวบ่หรือว่าอาบไม่ลูกเพราะ
กะ ทั้งลูกพร้อม
ทั้งลูกทั้งนี่เลย
โดย
เออแบบวิธีอาบนี่เฮ็ดเฮ็ดแบบใดแบบแบบจงเจ้าน้ำเจ้าอย่างแน่บ่
กะแจ่วน้ำเย็นเนี่ย
โอ้สมมุติ
ต้มให้มันโคดแล้วก็มาแจ่วน้ำเย็น
สสสสมมุติว่าน้ำอ่าต้มเฮานี่โอนึงน้ำน้ำน้ำเย็นเฮานี่
น้ำร้อนแบบปรุงประมาณครึ่ง
กะบ่แล้วก็พาน้องเพิ่นไปอ่าหาหมออยู่บ่
ลูกหลาน โดยไป
เพิ่นว่าเป็นเป็นไข้หยังคือว่าแบบ
เป็นกระเพาะแล้วก็เลือดเหนียวอ่ะ
เออเลือดเหนียวนี่เกี่ยวกับไข้ยุงใดเออ
แม่นบ่
เออไข้เลือดเหนียวไข้ยุงใดแต่ว่าฮอดขวบ
<laughs>
อ่าเป็นไข้อยากเป็นฮอดขวบ อ่าบ่สบายแล้วก็บ่สบายเลยสินะ
อ่า อืม
อ่าเป็นหนาวเยือกเยือกในตนในโต
อ่า อ่า
ว่าขออนุญาตนำชำบ่นี่เนี่ยคิดว่าผีผู้แล้วเห็ด อ่า
<laughs>
เอ้า อ่าโทษเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากำลังสิกลับพี่น้องเอ้ยกำลังสิกลับบัดแนมเห็นอ่าหม้อ ต้มมันว่าน้ำมันว่าสาวต้าเพิ่นอาบหรือว่า กินบ่จังใดอ่าเลยยังคาใจแน่พี่น้องเพราะว่าเห็นใบส้มเสี้ยวกับใบเป้านี่ อ่าเป็นจังไดอันนี้เนาะเพิ่นต้มอาบบ่หรือว่าต้มกิน เพราะว่าบ่ต้าก็อ่าได้ยินอยู่เนาะอ่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ให้ต้มน้ำส้มอาบให้ลูกว่าซั่น บ่เป็นหยังบ่เนาะ เลยมาบัดนี้นะสาวต้าเราก็ต้มมาลีละ นี่ใบส้มเสี้ยวพี่น้องมีใบส้มเสี้ยวแล้วก็มีใบเป้า อืม เบิ่งเบิ่ง อ่าเนาะบ่ต้าบ่ได้เอาสูตรเมื่อต้มให้อ่า อ่านางน้อยในเฮือนก่อนพอพดเพิ่นบ่ขึ้น นั่นลูกพดเต็มหน้าอยู่ แต่ว่าแนวนี้บ่จักซั่น อ้าย อ่าดูจังไดตื่นแล้วบ่ตื่นแล้วบ่ ยังอยู่ป้านอนดีแท้เนาะ โดยเอาสบายดีเด้อ โดยโดย เออเบิ่งเบิ่งถามก่อนก่อนสิกลับเนาะ พูดจังไดไอ้หนุ่มอันต้มไก่บ่ทางนั้น อืมต้มไก่ <laughs> อ่าอันใบ ใบส้มนี่เจ้าเจ้าอาบผู้เดียวบ่หรือว่าอาบไม่ลูกเพราะ
กะ ทั้งลูกพร้อม
ทั้งลูกทั้งนี่เลย
โดย
เออแบบวิธีอาบนี่เฮ็ดเฮ็ดแบบใดแบบแบบจงเจ้าน้ำเจ้าอย่างแน่บ่
กะแจ่วน้ำเย็นเนี่ย
โอ้สมมุติ
ต้มให้มันโคดแล้วก็มาแจ่วน้ำเย็น
สสสสมมุติว่าน้ำอ่าต้มเฮานี่โอนึงน้ำน้ำน้ำเย็นเฮานี่
น้ำร้อนแบบปรุงประมาณครึ่ง
อ๋อ
น้ำร้อนครึ่งโอน้ำเย็นโอนึง
ยันว่ามันช่องกี่เสพอหยังโสมันมันสมมันหยังเนาะ แต่ว่า
บ่ได้ชม บ่ได้ส้มแบบ
ฮะ
บ่ได้ชม
โอ้แบบว่าเอา
เด็กน้อยแข็งแรงนะ
แบบเอาผู้ดีแบบซื่อมันนะ เออเจ้าก็ได้อาบน้ำส้มเหมือนกันบ่ล่ะ ฮะ
อาบ
อืม แต่พอพดจังเพิ่นจังบ่ค่อยขึ้นใช่เนาะ เบิ่งเมื่อนี่สิลองอ่า หักเมื่อก่อนจ้ะ
ใบชมเซียวก็ได้
เออ
ใบเหมือนแอก็ได้
หืม
ใบเหมือนแอก็ได้
ไปเมื่อเอ
ดำดำ ใบเมือดแอดำนี่
เออจักอยู่ใช่ไหมเหมือนเอจักอยู่จักอยู่
ใบชมเซียวเฮานี่ก็ได้
อืมแบบแบบแบบบ่เป็นหยังเนาะ โดยโดยเอาเอาเสียเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้สิแวะหาฮักเมื่อเลยก่อนนะกกกุมเสี่ยวก็ต้นใหญ่นึง เอาใบแก่มันนี่แหละวะเนาะ
ใบแก่
เออแบบว่าให้มันฝาดๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เออบ่ตาเราอาบน้ำละล่านี่ได้ให้นะ บางเทื่อน่ะบ่ได้ต้มซับน้ำมันร้อนร้อนแดดแล้วก็ เอามาอาบเลย
ต้มแล้ว
เออ
ต้มแล้วก็เจ้าน้ำเย็น
เจ้าน้ำเย็นให้มัน
พอดีมันอุ่น
เออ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 เอาเอาฉัน
บ่ได้ร้อนแห้งดอก
อืมขอบมุกขอบใจละลายเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละถามกันเองนะเพราะว่าแม่ไม่พ่อไม่ เพราะว่ามันหลายคนแนะนำมานะพี่น้องเนาะบางคนแบบว่าโอ้ยเป็นหยังบางคนว่าแนวมันว่ามันบ่เป็นหยังเกินกับห่มผ้านี่บางคนก็ว่ามันร้อนว่ะ แต่แท้จริงแล้วนี่แพทย์เพิ่นแฮ่งห่อให้หนาเนาะ
โดย
อืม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  เป็นไงเจ้ากินหยังแน่แล้วเจ้า
น้ำต้มนี่บ่
อ่าแบบน่าอยู่น่ากินนั่นแหล้ว
เออนั่นอยู่น่ากินก็
น้องก็ยังกินบ่ได้นะ
มื้อเช้า
อยู่ไผที่ไหนคลำเลย
มื้อเช้านี่แกงปลามื้อเช้านี่
โอ
แล้วก็กบเขียดนะอ้ายของที่กินได้นะ
้ เออเออเออ
ไก่ไก่บ้าน
อ่าแต่ว่าน้ำนมทันมาเนาะ
เลย
บัดน้ำนมมานี่ กินนี่แห้งกระลำขึ้นกว่าเก่าอีกยันยันแพ้ลูกนะ อ่าลังเทือนี่กินนู่นนี่แล้วก็พิษอีกลูกนะ
พริกแล้ว
ยังไงวะเนาะ เอาถือว่าได้ความรู้ภาษาต้าเพิ่นอีกแล้วจันเพิ่นว่าอาบได้เนาะน้ำส้มเสี่ยวกับใบเป้าเหรอจะใช่
ใบเป้า
โอ้บ่คันบ่เป็นผืดบ่เป็นหยังแข็งแรงไวอีก ถือว่าเป็นสมุนไพรนะเนาะพี่น้องเนาะ
เด็กน้อยแล้วแบบเพิ่นให้อาบน้ำส้มเด้อ้าย
อืมคือ อาบน้ำส้มนี่แก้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 เป็นฝืดบ่หรือว่าแบบไร
ก็แบบเพิ่นว่าเด็กน้อยแข็งแรงไว้
โอ้อาบมันแข็งแรง เออ เสร็จสามมื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะพอตาสิฮักเมื่อก่อน <laughs> อ่า เอาเอาอย่าพักผ่อนซะเดี๋ยว อ่าเมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยเอาสบายดีสาวต้า
โดยสบายดี
เนาะป้าโทว่าแนมมาหลด เห็นว่า น้ำแล้วนี่นะ เออบ่ต้าก็บ่เคยลองกับตัวเองจักเทื่อพี่น้องเนาะกำลังสิมีลูกก่อนมันนี่ ขออนุญาตเด้อเนาะนี่พี่น้อง ใบเป้า อาบทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะแต่ว่า ต้องเจ้าน้ำเพิ่นว่า นี่อันนี้ต้นดิบมันนี่ ต้นใบเป้าอืม ไอ้นุ่มต้นเป้าทั้งได้มีทั้งนี่
มันบ่อยากมีนะ
ฮะเอาเจ้าเจ้าไปเอา ไก่ได้บ่นี่
อยู่ห้วย
โอ้เอาอยู่ห้วยพวก
แคมป์ห้องแคมป์
โอ้จำต้นจำเฉียวนี่บ่ต้าสิฮักเอาอยู่นี่เนาะ และเดี๋ยวเราออกเมื่อทางนอกถ้าว่าเห็นเดี๋ยวสิฮักเอา ต้มจนต้มจากน้ำจังจังจังทิ่ม
ก็ มัน อีตามมันจืดนะ
โอ้กะว่ามันจืด
แม่นแบบว่าน้ำมันบ่นะบ่เข้มแรงอะ
โอ้ อ่าอ่าเนาะ
เปลี่ยนใหม่
เพราะว่าต้มให้ลูกอาบพี่น้องแต่ว่าสามีเพิ่นยังบ่ได้อาบเพราะว่าเพิ่นกินน้ำเย็นเด้อ่าเพิ่นเอิ้นอยู่กำเย็น มีแต่อาบให้ลูกหั่นให้แข็งแรงเนาะ อ่า โดยโดยเอาเมื่อป้าเด้อซะเด้อโดยอันสบายดี <laughs> พี่น้องเนาะ เอาผู้ น้องแววตาบ่เวียดมาผู้ดีบ่ โอ้ย เป็นจังไดอ่าไปหาน้องปลาอันนี้ก็ ว่าสิไปหาแล้วอยู่อยู่อยู่บ่
อยู่อยู่อยู่
โดยอันสบายดีบ่เวียด
สบายดีเด้
โอ
อสบาย้ดี
ยเนาะอ่าสบายดี อ่า เป็นได้แบบอ่า คนคนหลายอยู่บ่
ก็ ว่าบ่หลายก็
ก็หลายคนอยู่เนาะ
คือหลายหลายหลายคนอยู่
หลายคนอยู่
แต่ว่าจักได้บาดนี้เจ้าเพิ่นเมื่อแล้ว
แม่น สาวแก้ว แล้วก็บ่าวเป
อืม
บ่าวเปแล้วก็กับลุงใหญ่ลุงใหญ่แล้วกับบ่าวอิหยังแหละลืมแล้วกับเพิ่นมาแต่
โอ้
อ่าพระลานแน่
โห
คู่หนึง เพิ่นก็ถือว่า เอฟ ซี เนาะอ่าทางบ้านน้องปลาหรือว่าพ่อพ่อบุญธรรมน้องปลาผู้เพิ่นว่านะแนะนำให้เขามาหาแหละ
อืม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 
แล้วก็เลยได้เข้ามาก็นั่นแหละ
ได้น้องเรา
ว่า
เป็นคุมเป็นไข่เด้เศร้าเลยบ่
เข้าเข้าแล้ว
โอ้เมื่อคืนนี่เห็นเรามาเผาอันนี้อันสาวต้าอยู่นะมาเบิ่ง
แม่ มาเผาสาวต้ามาเผาเอื้อยต้า
อ่า มายังอะไรทางนั้น
เรามาแบบเนี่ยเห็นอ่าเห็นน้องต้นกล้าเพิ่นอยากอุ้มเมื่อ
อยากเข้าห้องน้ำ
สิเข้าห้องน้ำ
บ่อยากถามว่าห้องน้ำไว้จ้าแล้วแล้วบ่
เออก็เรียกว่า
เออ
ห้องน้ำนี่จะไปขอเข้าแล้วโถไอ้หนุ่มเราเช็ดมาแล้วบัดนี้แล้ว ช่างสิปบแล้วเนาะ <laughs> โอ้ย
ถึงได้จะสิลงไปพุ่นบ่
อืมชาวานี่ก็สิแล่นไปอ่า หาน้องแล้วก่อนอ่าจักหน่อยเนาะ
อืม ได้ได้อยู่เพราะว่าเพิ่นก็
ไป
ก็แล้ว
โอ
มันแยก้
ฮันเด้
แยกคนละเจคนละมุมก็ได้อยู่เพราะว่า
พอดีแล้วจะไปหาเอา
ชาวเฮือนชาวซานเพิ่นก็กำลัง
เออจะไปหาแบบ ไปเป้าก่อนชาวเฮือนชาวชานตั้งแล้ว
กำลังกำลังกำลังอ่าเพิ่นเอิ้นนิ่งหยังความเที่ยงความหยังมันนิ่งเถียงนิ่งหยังหั้นเด้
เออ อืมจับน้ำเที่ยง
แม่นแม่นเพิ่นขุดเพิ่นหยัง
อืมอืมอืม
กำลังสิลงมือขุดว่าซั่นซะกำลังนิ่งไว้
โอ้ โดยโดยเนาะ
ถึงได้ซะมื้อนี้คือว่าลอยลูกลอยเมียมาคักแท้
โอ้ยลอยเมียมาหาลูกเขยแล้ว อ่ามาหมั่นมาหมายไว้แล้วเฮ็ดได้ได้ฉัน
อืมจึงได้ปรุงขะดองมันไปเท่าใดอะนะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ข่อยมาแต่งลูกเขยข่อย
แต่งลูกคือ
<laughs> เนาะ
ลูกเจ้าคือผู้จบผู้งามอยู่คือมาหาแต่งเอานั่นนี่
โยเฮ็ดได้ได้ฉันคู่มือนี่ผู้ชายมันอึดเด้
หาไว้เพราะได้เป็นนักยาบ่
หาไว้เฮ้ยเป็นลูกยา
เป็นว่าอันคือน้องเว็บน่ะบ่
อ้าวบ่แม่นว่าเลยนะผู้ชายนี่น้อยกว่าผู้หญิงเลยนะ อ้าว
โอ้ย
เห็นลูกไผกับผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงบางเทื่อเกิดมาเป็นผู้ชายยังเป็นอัน
ผู้หญิงว่า ทอมเป็นเกย์เป็นอันอันนั้นอีกเอ้าเนาะพี่น้อง
เพศสองอยู่
อ่าชมเพิ่นว่าจัง เปิดอ่าจังใดตัวเลข ระหว่าง อ่าผู้ชายกับผู้หญิงนี่ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงนะ
ฮะ
อ้าวผู้ชายนี่สามารถมีเมียได้ ห้าคน
โอ้
สามคนคือ
โห ไอ้ลุง
เออ
มีเมียหาได้หาคนผู้ชายน่ะ
<laughs> ถึกใจวะ
ไปไป ไปหาเมีย
เอาเนาะ อ่าอัตราผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายแต่ว่าที่เว้าไปนี่บ่แม่นสิให้ไปหามีได้เด้อ
โอ้นั่นนั่นบ่
บ่ได้เด้เนาะ
เดี๋ยวคอขาดเนาะ
น้อยบ่ได้บ่ได้เอ้าน้องแววตาจับกล้องให้แหน่หน่อยนึง เว้าอ่าจนแปดนาทีแล้วยังบ่ได้อ่ากราบสบายดีอยู่เนาะ
ว้าป่านนั่นบ่
อ่าจังใดก็เว้ยยังเลยโอ้โห ตัวเองฮักมาเองตื่น โอ้ยแบบคิดตีนแบบก็ออบเลยเนาะ โอ้ยยันว่าแบบว่าไปเหยียบมันนี่นะตีนหมอกตีนมานี่นะโอ้โหเนาะ ตกใจเลยนะพี่น้องเนาะ ว่ำรถได้ไม่เคยเปิดอยู่บ่ พอโถพอคือเห็นนอนทีนะ ก็กลับเลยเนาะ
นั่น
อันนี้
ไปเหยียบที่มัน
โอ
ง้างไม้ว่าเนาะ
้ยเออโอ้ยบักหนาวหยาบรถ
ใจเพิ่นว่า
เนาะ โอ้ยบ่เวียดเฮ็ดเลย
คน
โอ้
เออ
วันค่อยแล่นขึ้นไปไหมผมอีนี่
อ๋อโอ้ย
แต่ว่าเขาอ้ายเพิ่นบ่ทันมาเนาะหาน้องปลาเนาะ
ยัง
ยังบ่เห็นน้อง
โ
ไอ้
ปลาเนาะ
ดยโดย
เตียงเพิ่นก็เนี่ยมาแต่เชปูนว่านี่แล้วก็แวะเบิ่งหลานน้อยก่อนเราไอ้เตียง
ไป โอมาแล้วเอาโดยโดย
มาแล้วมาแล้วแวะเบิ่งหลานอยู่
เอาพี่น้องกันเนาะไปแต่เดี๋ยวบ่ต้าสิพาไปเฮือนน้องปลาเพิ่นจักเล็กจักน้อยจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยได้มาแล้วก็นั่นนี่แหละสิได้อยู่ หาน้องปลาแล้วก็สิได้เมื่อกันเจ้ากินข้าวแล้ว
ยังอยู่นะ
ยังอยู่บ่
นี่
อืม
คิดน้อยคิดใหญ่อยู่เอาบ่หรือว่าพบไปหากินข้าวกินน้ำก่อนว่า
อืมเนาะแล้วแต่ได้
ไหวเด้นี่เนาะออกปากออกนี่แหละ
<laughs> เอ้ยนี่ก็ จักโมงแล้วนี่
เหมือนสองสามโมงแล้วเนี่ย
ว่าสิไปหาอ่าทางพ่อน้องเอ้ยน้องสุดใจสิได้ไปบ่เนาะมันค่ำก็บ่ได้ไป
จังว่าเด้อ
เบิ่งแล้วทำ
แต่โทรถามแล้วแล้ว
ก็บ่ได้ไป
เราว่าหากำลังเทแท่นนั่นอยู่ได้เทอยู่
แท่งเอ่อแท่งบันได
อ่าแต่ว่าสิเฮ็ด อันดำเนินแล้วมื้อใดนี่ยังบ่ทันฮู้นะแต่ว่า
อืม
เฮ็ดเพิ่มอีกแล้วอันนึง
เนาะทางบ่นุ่มเพิ่นก็ได้
ชีวิตพอลูกงอน นี่แหละคันว่าบ่มีใดก็สิได้ข่อยก็
คิดเห็นเจ้า ข่อยน่ะเสียที่อ่าข่อยน่ะอ่ามีใด ข่อยน่ะมีใดอยู่ แต่ว่าบ่มีใดนี่แนวนี้แหล้วอ่าแต่ว่าเรื่องกัดกัดจอดนี่คือกันแม่นความบ่เวียดแล้วเอาโลด
อันเดียวกันนั่นแหละ
ไอ้หนุ่ม ยังบ่ได้บายบ่เหนียวดิตุ้ยนะ ฮะ
หมายแล้ว
บายแล้วบ่
ไปแล้ว
เออเหลืองเฮ้อนะ เออเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเพิ่นว่า
ยังเขียวอยู่ไอ้หนุ่มอ่ะยังเขียวอยู่
เพราะเพราะว่า สองสามมื้อบ่ได้เนาะจังเปลี่ยนสีเนาะ
สามมื้อสามมื้อบางคนก็อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เออมีเขียวอีกเนาะ
อืมอืมอืม
มีมี
เพิ่นเอิ้นเออเฒ่า
เออเท่า
เฒ่าว่าซั่น เอ๊ะเมียก็
เป็น
เมียก็ยังบ่ได้ส่งทิกส่งสักอิหยังมาเนาะแสดงว่ายังปลอดภัยอยู่
เออใครแน่อยู่ว่าซั่นเนาะ
ได้อยู่เนาะ
บ่กลางเว้นสินะค่อยค่อยค่อยอันพอฮู้แล้วว่านอนดีกลางเว้นสินะ
พอแล้วก็พยายาม
มักนอนเว้นลูกสาวลูกสาวเจ้านะ
หืม
พยายามพยายามจับจุด
ลูกสาวเจ้ามักนอนเว้น
แม่น
ได้แนวแม่น
พอ พอไปได้อยู่ แม่นอีหลีของ
บ่สิเจ้าสามีเราใช่ข่อยจัง
มุ้ยเราสิหาหยังก็นอนอีหลีเนาะของบ่ได้มีเวียกให้เฮ็ดหยังเด้
แม่น
อ่า กะกะยาดอกเนาะคะแนนนอนดอก
แม่
พอได้หาเฮ็ดเวียกแน่
ตอนตอนน้อยนี่ดีดีที่สุดนี่คืออยากให้นอนแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้บ่จักยั่วเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาประมาณเก้าปีสิบปีแหละยังให้ลุกบ่ให้นอน
ยังให้ไป
แม่น
ไปดูดิ
พอพ่อแม่พาตอกหัวก็ลงหาจับไม้จับหยังช่วยพ่อช่วยแม่ดีสุด
อืมน่ะ เนาะ
เออตอนนอนนี่นอนนอนให้มันเต็มที่ซะ
<laughs> นอนโลดดิ
แม่น ตอนเจ็ดแปดปีนี่อ่าบ่พอบ่พอเอาสิบสิบเอ็ดสิบสองปีซะพอ
บ่เฮาพูดไปขี้คร้านนะบาดนี้
อืม
แข็งแรงแน่
บ่ลูกก็คุ้มลูกแล้วบัดเนาะบ่ไปก็ให้หัวแล้วบัดเนาะ
เว้ย ไม่ใช่นี่เราไว้จักสามสี่อันนี่แหละ
อ่าในนั้นพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วแหละ
เรียบร้อยเนาะผู้ใดคาด
เว้ย
ไปอย่าเนาะเฮงเว้าเฮงยาวไปเลยเอาไปมาจะได้คลิปนึงได้นี่
<laughs> พ่อน้องปลาบ่เนาะ
เอาคลิปหนึ่งซะ
เนาะ สิบ่ฮอดน้องปลาได้นี่
กระบาบชีวิตพอลูกงอนเพื่อใช้ออกมา
มันจังนาทีได้จ้ะน้องเวตาน่ะ
สิบสอง
ปลาไว้บัดนั้นบ่
เออป่านนั่นบ่
ปลาโธ่
ฮะพอท่านกลับเข้าไปหาดองเจ้าอีกซะให้มันได้เป็นคลิปแล้ว
เนาะ มวยแล้วนอนแล้วบ่นะ
เนาะ เออ อันนี้ยังได้ยินอยู่
ฮะ อ
ได้ยินืเสียงอยู่บ่
ม อืมอืมอืม
โอ้อาเอี่ยไม่เบิดแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกมาพระอีกทึกแล้วว่ะ
แม่น มาเห็นมื้อเช้านี่ป๊าดโตเปียกเกลี้ย
จนชิวมีบนอยู่รอนะ
แม่นอะลิอันนี้
เบิดเลย
ดีแต่ว่ามี
นะอันเขา
มั่งเบิด
ผ้ายางผ้าเยอะอันนะ
เขาพอน้องแพทย์ได้มาทันเหตุการณ์เด้อเมื่อเช้านี้
พอมาเมื่อเช้านี่ก็ยังเปียกอยู่กับน้องตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
แต่ว่ามันก็อยากมั่งน้ำแล้ว
อื ม อืมอืมอืม
เดี๋ยวแต่หมอกเด็กจ้า
แต่ว่าบอลที่เอารถขับมานะกั้นใจมุกอยู่ชิดลงรถแท้ๆว่ะ
เอ้านี่ค่อยนะ
มามาผัดนี้เห็นเจ้าผัดเลยอ้าวช่างเฮ็ดแท้นี่ว่ะ
ค่อยอันวับลงไปนี่ก็แม่นได้อันเอิ้นหาคนให้นำนี่แหละมาเฮ็ดได้ซะ
สร้างเฮ็ดเถอะเนาะ
ไอ้นุ่มมื้อมื้อมื้อเช้านี่นี่ถือว่า เต็มหมดเลยนะแถวเนาะ
เห็นหมดเลย
เออ
ย่างเลยโอ้ยเป็นเกะอังกะให้มัน
บ่เชื่อเบิ่งรถส่งบ่เวียดยังมีติดอยู่น่ะมันติดเกิดเป็นหยังขึ้นมาอันนี้
นี่จะเบิ่งเกิบไปนี่
กินไปใส่เกลือนะ
อืม
ก่อน
อันนี้ได้
หาเบิ่งรถผู้ทางหลังบ้านบ่ในนุ่มรถย่างนะเป็นห้อยตุ้มด้วย
เออ <laughs> เออ
กินได้เต็ม ปล่อยไว้น้ำ
อย่างเงี้ยเนาะ
ตายนะกระป๋องเบียร์มีลายเลย เห็นไหมหนุ่มเหยียบไว้ไหม
บ่
ไปบ่ไปขายได้ เนาะ
มันไปไปขาย
เออเนี่ยเราจิกคักอะไรเนาะ
เพราะว่ามันฮอดวันที่เก้าพุ่นได้พายุบ่ได้เลย
จิกเกิบไว้ อืม
ที่เก้าดิ
เห็นตกมานี่ก็ยังพายุมีคลองไปตอนนี้
อืม ทั้งลุมทั้งหลังแล้วพวกเนาะ
น้ำท่วมหลังอยู่ทางหลังแล้ว
เออว่าแล้วก็บ่ต้าท่านเหตุการณ์อยู่บ่
เต็มอยู่ อันใดนะ
นี่แล้วเถียงเจ้าเถียงนายแล้วลงโทษในไอ้หนุ่มเหรอ
บ่
เปิดลงโทษในหนุ่มเถียงจนควาย
ตำหัวบ่
หัวตำ
เออหัวตำ
เออ
หัวแตกบ่
<laughs>
เพิ่นให้เพิ่นบ่ก้มว่ะให้ครับ
เออจังไดหัวบ่ได้นี่บ่
เออ
ก็ยิ้มหน่อยนึง
<laughs> อารมณ์ดีอยู่ท่านเนาะเอออารมณ์ดีอยู่ ว้ายเนาะ
ยิ้มยัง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 ยิ้มอยู่เนาะ
บ่แล้วก็ซีมอยู่บ่อันว่า เอาว่าขออนุญาตนำเนาะแบบว่า
จิเมียบ่
อ่าอัน
น้ำจิน้ำนมเนาะ
นมเมียนั่น เพิ่นมา จักเว้าหยอกเว้าหยอกแล้วได้ยินว่าเวียดเว้า
บ่ ว่าอีหลีว่าอีหลีถ้าว่านุ่มชุ่มนี่ลูกสิยึงท้องเจ็บท้อง
เพิ่นว่าซีมเบิ่งเด้อถ้าว่านมส้มแล้วบ่ให้ลูกกิน
กล้าชิมดอกชิมมันบ่ได้แต่ฮักสัตว์นะ
เนาะก็ให้แม่ผู้ใดซีมเนาะ
เออ
เออ
ให้แม่เพิ่นแหน่
แต่ว่าแม่น่ะซีมแล้วหวานเพิ่นว่าหวานแล้วอ้อ
ใครแน่คันว่าหวานน่ะลูกสิใหญ่ไว้สิอวบ
ลูกสิคุย
เออ
แต่ว่าส้มนี่ลูกเจ็บท้อง
อืมอืมอืม
เจ็บท้องยุงท้อง
อืมเนาะ
แต่ตามเพิ่นเว้ามานะ
โดยโดยโดย
แต่ว่ามันก็เรื่องจริงแต่ว่าน้องชมเงาเบิ่งก็แล้วตอนแรกมากกับเบงไงเด้ก็ตดป่าป่า
เจ็บท้องปลอดปอดแปดเลย
อืม
เจียกพ่อ
เซไปแล้วเนาะ
มันนึกว่าโอ้ยอุกใจได้แล้วนี่เราไปให้ได้บายเรื่อยแล้ว
อืม
ที่ได้ชีพก่อนนี่แล้วไอ้หนุ่มเบิ่งนี่เนาะ
อ่า ผ้าห่มผ้าอ้อมก็เอาแหละพี่น้องเลย เนาะ ไปไปเดี๋ยวไปหาน้องปลาก่อน อ่า
สิบห้านาทีได้ไอ้
ฮะเออพอดีแหละ
ไปจบคลิปเลยไปยังต่อคลิปใหม่ไป
<laughs> มันยาวว่ะ
มันยาวเลย
โย่เนาะ
แล้วเนาะเผื่อเจ้าตื้นรถออกถอยรถออกได้ครับนี่ก็ได้เลยหาที่นะ
ป้าเอาไปมา สิบ่ให้ข่อยไปทางใดบาดเนาะ ทำจินี่นะข่อยเข้าใจผู้เป็นแม่ไม่นะก่อนข่อยบ่อยากเข้าไปเว้าดังอยู่หั่น
เป็นยังไง
ตายยันลันตื่น นี่
เออ
ข่อยอุกใจคืออย่างลูกตื่นนะผู้กำลังเออกำลังเปลี่ยนผ้าอุ้มผ้าอ้อมกำลังจิกินนมอยู่ เอาตามสบายแล้วเด้อ
โอ้
เออตามสบายแล้ว
ต้องถ่ายบ่
หืม
บ่แบบมันแบบมันแบบก็ปวดท้องไส้หรอกแต่มันแบบแสบท้องแสบ
มันเฉียบ
อืมสงสัยสิได้
ไส้อย่างนั้น
ใจสิคลอดแล้วจักจะแม่นนี่ดอกจัก
เนาะ เอา
จักนาทีน่ะ จักนาทีมาบาทหนึ่งน่ะ
เนาะ น้องแววตาจะคลอดลูกบาดนี่
จักนาที ฮอดว่าหานาที
บ่ฮอดห้านาที
เช็ดบาทนี่ฮอดหลี
เนาะ สำนึก
เฮียรถแท้
แบบหนึ่งนาทีเจ็บสองนาทีเจ็บ
ยันบ่อยลงตลดเหลืองเฮ้ย
เรียบร้อย เนาะ ย่านอยู่แปดเด้อโอ้ย
กินข้าวแซ่บรถแท้
เนาะ
เนาะโอ้ขออนุญาตนำเด้อเนาะพ่อ
บ่ได้แบบนั้นนะพี่น้องเนาะแบบว่า
อืมอืมอืม
พี่น้องเนาะ
ข้อยแบบเป็นคนเป็นกระเพาะเนาะ
แต่ว่าผู้ใดกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ก็ขอโทษขออภัย
เออ
มันเลยแบบแสบท้องว่าสิเข้าห้องน้ำคือบ่แม่นอยากเข้าห้องน้ำหั้นนะ
น้ำลาย
อืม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 
แสบไส้
เจ็บ
โดยแสบไส้ <laughs> ใช้ตกลงบ่ได้กินบ่นี่กินนะบ่
กินแล้วกินนมเนื้อจังว่าเฮ็ดให้แสบนะ
บ่อะ บ่อันมาชลีนี่
อืมอันนี้
นี่สิเอาไปต้อนน้องปลาเพิ่นเลยได้จ้ะ
นี่ น้องฟ้าฝุ่นตัวนะ
อันนี้ข่อยก็บ่เวียดอันนี้
อืมเอามาซะเนาะเอาอ่าเดี๋ยวค่อยถอยรถเอาก้อนรุ่นน้ำกันแน่ว่าได้บ่พวกเจ้าอยู่นี่ ญาติอ่า มันนั่นค่าได้ เดี๋ยวไปหาน้องปลาก่อนพี่น้องเลย หน่อยว่าสิไปบ่ได้ไปเทื่อ โบกให้นี่เด้อ
เนาะ ไม่ได้โบกไงผู้ใดแล้วเหยียบไก่แล้วได้น่ะอยู่พื้นฮะ
อ้าว
เนาะหยอดเหยียดอยู่ออกเลย
เอาแท้ พบเด้อไก่เด้อ
เชื่อเชื่อเชื่อ พูดไปเดี๋ยวชีวิตพอลูกงอนพอพี่น้องเอ้ย นั่นปุ๊บเต้นรถ
ไอ้หนุ่มเราจะไปใช้ระบาดนี่
เอาพอลูกงอนเขาไปใช้เด้นะ เอา เห็นยังลงไปยังนะไม่ชุกได้ ว้ายเนาะ ชีวิตพอลูกอ่อนพอพี่น้องเอ้ย ทางวอต้ากำลัง หวยรถถอยร่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เออยังไข่อยู่มันแน่นพ่อพี่น้องเอ้ย เออมันแน่นแหละ อ้าว เอากะนี่แหละเพิ่นก็สิลงไปหาทางน้องปลาลงไปหาทางน้องปลาก็คือสิได้กลับ รถจักรเด้อรถจักรเด้อ อ่า ไปบัดนี้รถจักรเล่าหุ่นเนาะ <laughs> อ่ เอาเอา เอาไปทางวัดตามันก็สิลงไปหาน้องปลา ลูกครึ่งเท่าแล้วเอาจะได้เราสิบ่โทรศัพท์แล้วบ่น่ะ โอ้ยขอบคุณพี่น้องเอ้ย
อ้าโธ่เนาะ
มานุ่มเลยวับเลยพ่อฮะ
โลมเลยก็กั้นใจอยู่
ชิดเอารถแท้ๆบ่เอารถแท้ๆสิบ่
อ่า ไปอ่าสิเมื่อกินข้าวเลยบ่
เอาส่งอุปกรณ์แม่นแม่นสิ ให้กินข้าวก่อนบ่ไหวแล้วคือสิเจ็บท้องแล้วก็สิว่านี่
อืม เอาเอาซะเนาะเดี๋ยว
คันว่าสิไปต่อคือสิบ่ไหว
โอ้ยเนาะเดี๋ยวอ่าน้ำออกไปน้ำลางพี่น้องไปหาน้องปลาพุ่นก่อนโดยเอาสบายดีจัน
โดยโดย โด ยโดยสบายด
โดยสีบายดี
สบายดีเนาะ
อ่าไป
หาแยกง่ายกันก่อน
อ่าไปเนาะพี่น้องเดี๋ยว หาน้องปลาแล้วก่อน
พอต้าเฮ็ดเดี๋ยวนี้เราเฮ็ดปั่นเพิ่นน่ะ
อ่ะจะเลยแม่นค้าเนาะ อ่าเดี๋ยวไปหาน้องลูกปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะผู้ใดแก้ยังระบาดนี่บ่แม่นแก้ให้น้องปลาบ่นั่นก็ได้เนาะ เออ ไปบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมน้องปลาเพิ่นก็คือสิได้กลับละเพราะว่า เมื่อหา นี่แหละเนาะ อยู่นำลูกหน่อยก่อน เพราะว่าสามีเพิ่นสิเที่ยวอาบน้ำอาบหยังสินะแต่ว่า มื้อนี้นะมื้อวันเสาร์พี่น้อง บ่าวตาเลยมาเพราะว่า พ่อเฒ่าก็อยู่นะพ่อเฒ่าก็อยู่แม่เฒ่าก็อยู่ มีคนอยู่นำอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่แต่สามีเพิ่นผู้เดียวก็บ่กล้ากันได้พี่น้องเอ้ย บ่กล้าปะคือกัน อืม เข้าบนนี้เลยบ่ใช่ เอานี่สิบ่คาซั่นบ่เหือน้องปลา เออเบิก เข้านี่เลย อึ๊บอืม คานี่บ่แห้งแล้วนี่ ฟอดขวดอ้าอ้านี่บ่แห้งแล้ว เออมาแล้วมาแล้ว อืม โอ้เนาะ ตั้งซุมตั้งเสาเลยได้เนาะ เออ เรียนสลายเนาะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เสาสิบสองต้นพี่น้อง เอาบนนี้เลย อ่าโถ เอา ไปเด้อบัดนี้ยินแต่เสียงไห้ว่อนๆอยู่บัดนี้ อ้าโถเนาะ ผู้ได้ให้ว่อนๆอยู่ ฮะ โอ้ ป้าโถเนาะ เป็นหัวเป็นอย่างเรียบร้อยแล้วนี่ คักคักคัก อ่าโถ เบิ่งเบิ่งขออนุญาตขึ้นไปในเด้อนี่เด้อ เอ้ามาทางพี่ก็มีลูกน้อยอีกนี่ จ้าเอ ฮึบ เบิ่ง เฮ้ย อ้า ทูเนาะเออโดยสบายดีอ้ายเออยังบ่ได้กลับเนาะ
ยัง
อ่า
มาอีกแล้ว
มากเลย
เลย
อืมบ่แล้วก็เป็นจังไดคือว่าบ่สบายนะเศร้าแล้วบ่
ไปนะหลานบ่
เจ้าแล้ว คือว่าเจ็บท้องตอนนั้นมือพาน้องปลาเราไปนั่นนะหรือว่าคนละคนบ่
บ่ บ่
น้องชายผู้อยู่บ้าน
น้องชายผู้อยู่วัด
โอ้คิดว่าเจ้านี่ได้มื้อนั้นน่ะ
น้องชาย บ่
ตายว่า
น้องน้องผู้อยู่วัดพุ่น
เออคือว่ามามามื้อนั้นบ่เจ็บแหละว่านะ
น้องผู้อยู่วัด
เออ
ไอ้มอมอยู่ว่า
แล้วก็จังได๋อ่ะเจ้าก็สิอยู่อันเฮ็ดเฮือนให้หลานเลยบ่นี่ก่อเป็นอยู่บ่
อยู่แล้วก็ เฮ็ดน้ำนาบ่าวเลยนะ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าก็พอได้อยู่เนาะ
โดยเฮ็ดน้ำนาบ่าวเลยนะ
เออบ่แล้วกันเนาะลงลงมาตารางสิจะเฮาเนาะอ่าเนาะ เบิ่ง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 
นั่งทางบ่เนาะ
ฮะ
นั่งทางบ่หยุดบ่
เพราะว่าอยู่เถียงมันคืออยากฮ้อนๆก่อนนี่ นี่นะนี่อ่ะ รอเบิ่งเฮือนเพิ่นนี่แหละตั้งแต่ตั้งเสายังบ่ได้นี่จักเทื่ออยู่เลยนี่ อืม โอ้แสดงว่าเจ้าก็พอได้อยู่เนาะอ้ายเนาะอันแบบว่าเป็นลูกมือ โอ้ โดยโดย โอ้เล็กยังมาพร้อมแล้วนี่
โดย
เออเนาะ แบบเห็ดชงมูด้นเลยว่ะ
แม่นแล้วอะ
เออเบิ่งเบิ่ง โอ้ เล็กเอาไว้เทคานได้เนาะ
โดยแม่น
อืม ใช้จากขนมไผ่อามาน่ะคือบ่เก็บไว้นี่
จ้อง
ลืมบ่นี่ เออเอาเอาเอา
ของน้องปลาบ่
ถึกแดดนี่ อ่าเดี๋ยว เบิดคุณนี่นี่
มันแดดเนาะอ่าโดยขอบใจ
โอ้ย อ๋อมื้อเช้านี่ถือว่าแห้งเติมเนาะผลเนาะ
โดยแม่นล่ะ
ถือว่า แบบว่าปีนหน้าออกทางพี่น้องเอ้ย
โดย
คักบานยัง ยังน้อยบัดว่าลงหน้าลงหยังได้เนาะ
โดยแม่นพอดีอยู่เฮ็ด
เออ
สีเถือกอยู่เฮ็ดนาเลยนะเทิน
เออเพราะว่าแต่แต่ละปีนี่ก็เจ้าเจ้าต้องได้มาพาเพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
โดยแม่นนะ
อ่าอ่าอ่า เอ้าเนี่ยไปนั่นยังไงเอ็น่ะ คือคุ้นๆแท้นี่
หมู
ยังเพิ่นทุบแล้วบ่นี่
หมูน้องปลาล่มล่มมาคมตะไม้แตกว่ะ
อันนี้ได้ ก็เดี๋ยวมันทุบแล้วนะจุบมันชื่องัวแล้วบ่นี่
โดยแม่น <laughs>
โอ้ ล่มมาคุบต่อไม้เราแตกครับ
โดย
ไอ้เนาะ ใช้แล้วน้องปลาแล้วไปไหน
น้องปลาอยู่ห่ม
โอ้ยังอยู่พุ่น
โดยแม่นนะ
อ่าอ่าโอ้พี่น้อง อ่าอ่าอ่า เออเอาเนาะให้เพิ่นโอลมกับทางเขาเอื้อยอ้ายเพิ่นก่อน อ่าบ่เป็นหยังดอก อายันว่าน้องเพิ่นยังนอนละง่อยอยู่
<laughs> ลุกแล้ว
กะบ่แล้วก็พาน้องเพิ่นไปหาหมออยู่บ่
โดยไป
เพิ่นว่าเป็นเป็นไข้หยังคือว่าแบบ
เป็นกระเพาะแล้วก็เลือดเหนียวอ่ะ
เออเลือดเหนียวนี่เกี่ยวกับไข้ยุงใดเออ
แม่นบ่
เออไข้เลือดเหนียวไข้ยุงใดแต่ว่าฮอดขวบ
<laughs>
อ่าเป็นไข้อยากเป็นฮอดขวบ อ่าบ่สบายแล้วก็บ่สบายเลยสินะ
อ่า อืม
อ่าเป็นหนาวเยือกเยือกในตนในโต
อ่า อ่า
ว่าขออนุญาตนำชำบ่นี่เนี่ยคิดว่าผีผู้แล้วเห็ด อ่า
<laughs>
เอ้าแต่ว่าแท้จริงก็ไข่ยุงไข่เลือดเหนียวอันตรายนะ
โดยแม่นละ แม่น
อ่าอันตรายอันตราย เมื่อคืนนี่ได้ ได้บาดนี่แอร์โจ หืมกินบ่หมักชะลีเนี่ย อื
ฮ้อน
ม เบิ่งเบิ่งมาได้ก็ไปเอาหมักชะลีมาให้อ่ะหลานน้อยก่อน <laughs> นกมือท่าเลยเออ ได้หมักชะลีมาอยู่ อืม ซื้อหมักชะลีอยู่ พูดหนึ่งพี่น้องเนาะซอย น้องน้อยเพิ่น อืม เฮียแต่จอบโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะยัน ยันอ่า แม่แม่ใหม่ แม่มือใหม่เป็นแชทมา แม่แชทมาเอ้ยลูกไห้แล้วก็แม่น ซิ่งนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มจับจุดเนาะลูกเจ้าของว่าเออตอน ตอนเว้นที่เพิ่นมักไห้บ่หรือว่าเพิ่น อยู่ปกติบ่อีหยังบ่บ่ได้ไห้บ่ได้หยังเขาก็ สบายใจแน่พี่น้องเอ้า ไม่ก็ ตกบ่ไม่เนาะ ว่าเพียบเพาะพี่น้องเอ้ย ว่าได้ขึ้นมาทางนี้โดนเติบแล้วเนาะบ่ตาเองก็ได้ อืม มือเจ็บท้องนะบ่ต้าเข้าใจผิดซะเนาะคิดว่าน่ะบ่าวเพิ่นผู้นี้
ทั่วใจ
เออผู้บวชหั่นบ่ โอ้เฮ็ดจังได๋คือนี่คือเห็นหมูชะอยู่ อะ
ทุจ้าก็ลูกทุจ้าก่อน
ผู้จ้าอยู่
ทุจ้านั่นแล้วลูก
จักจักจักปีก็
ทุจ้าได้ปีปลายแล้ว
เออกำลังกำลังพวมดื้อกำลังพวมอยากจับอยากบายอยากจักได้แบบนี้นะ
เขาได้คลิปอยู่เว้
เออ
วะเดี๋ยวนี้แล้ว
<laughs> เออบ่เป็นหยังเอาเอาเอาได้ตามสบาย
ทุจ้าลูก
อ่าเดี๋ยว
ยามยาม
บ่าว หรือว่าสิเห็นได้อยู่บ่นี่มีแขวอยู่บ่นี่
กินได้เลย
โอ้โดยอ่ะจับเอาซะอ่ะจับเอา
เอาลูกชายลูกเอาลูก
อ่ะจับเอาเอา
ฮัลโหลขอบใจหลายๆเด้อ
จับเอา เออโอ้ยเนาะ อ่าอ่าอ่า
อายนะ
เอาโอเคซะเนาะสบายดีฉันสิได้กลับป้าเลยเด้อ เด้อ
เมื่อแล้ววะก็เมื่อไหวกันเนาะ
ฮะเออถาน้องปลาเพิ่นมาพุ่นแหละแต่ว่านี่คลิปมันยาวแล้ว <laughs> โดยโดยโดยเพิ่นมาแต่โดนละตี้น่ะเนาะ
มาถึงจะสาว
โอ้ เออเออเออเนาะยันเพิ่น
มาแล้วเขาไปเดี๋ยวเล่นไปแล้วพุ่นเลย
ยังล้มอยู่ อืมบ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ยเอาตามสบายพุ่นทิบเข่าเจินเทินอยู่
ห้าโมงพุ่นแล้วเขาจะเมื่อ
ยังดึงโน่น
อ่าโอเคเนาะเพราะว่า
โดย
นาทียาวแล้วให้เพิ่นโอ้ลมกันซะก่อนแล้วจังว่ากันอีกพี่น้อง
โดย
จะต้าบ่
อ่าเนาะมาแต่เฮือนสาวต้ามา อ่ามอบเงินให้เพิ่นขอดลูกขอดเต้านั่นก็ได้โอ้ยว่า น้ำซุปน้ำสางเห็ดหัว เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เอาขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่นสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าดีใจน้ำน้องปลาเพื่อนพี่น้องเอ้ยได้เฮือนได้ซานแล้วบัดนี้เนาะอ่าถือว่าเคิง อ่าจับน้ำเทียงเกียมที่ตั้งเสาเลยนะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ผู้รักผู้ใหญ่อยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่า ร่ำรวยอ่า เงินทองเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย